สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับตอนที่ 4 ของซีรีส์อุปกรณ์ดูแลนิ้วโป้งเท้าเอียงนะครับ จะเกี่ยวกับคำถามที่มักสงสัยกันเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ เราลองมารับฟังกันเลยนะครับว่ามีคำถามอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะครับทำไมใส่ที่ประคองนิ้วตอนนอนแล้วเกิดอาการปวด คำตอบนะครับ ซึ่งในส่วนที่ประคองนิ้วนะครับ จะเป็นการประคองนิ้ว ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการปวดได้ครับ ในที่นี้นะครับ แนะนำค่อยๆเพิ่มเวลาในการใส่ครับ หากมีอาการปวดมาก สามารถถอดพักก่อน แล้วค่อยใส่ต่อ ค่อยๆเพิ่มเวลาใส่นะครับ และแนะนำนะครับ สามารถเอาเท้าแช่น้ำอุ่นๆ ก่อนและหลังใส่อุปกรณ์เพื่อคลายกล้ามเนื้อได้ครับ และคำถามที่2นะครับ เวลาเราใส่อุปกรณ์และทำกายภาพแล้ว นิ้วเท้าของเราจะกลับมาตรงเหมือนเดิมได้ไหม และคำตอบนะครับ คือหลักของการใส่อุปกรณ์และการทำกายภาพ คือช่วยป้องกันไม่ให้เป็นมากขึ้นและลดอาการปวดครับ โครงสร้างนิ้วอาจจะดีขึ้นบ้าง แต่ก็เพียงเล็กน้อยมากเลยนะครับ ทั้งนี้นะครับ หากต้องการให้นิ้วเท้าของเรากลับมาตรงคล้ายเดิม หรือเหมือนเดิม จะแนะนำผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างของนิ้วเท้าครับ และข้อที่3นะครับทำไมใส่เจลบันเนียนกับรองเท้าแล้ว กลับบ้านยังมีอาการปวดที่ปุ่มที่ข้างเท้าอยู่ สำหรับคำตอบนะครับ เจลบันเนียนจะเป็นตัวช่วยลดแรงเสียดสี ระหว่างปุ่มที่ข้างเท้ากับตัวรองเท้าครับ แต่ถ้าหากมีการเสียดสีมากกว่าเจลบันเนียนที่จะรับไหว ก็อาจจะทำให้มีอาการปวดได้อยู่นะครับ และหากกลับบ้านไปมีอาการปวดอยู่ แนะนำประคบเย็นเพื่อลดอาการอักเสบได้ครับ แล้วก่อนนอนค่อยมาประคบอุ่นเพื่อให้เลือดไหลเวียนดี และคลายกล้ามเนื้อครับ และมาคำถามข้อสุดท้ายนะครับ หากมีนิ้วเท้าเกแค่ข้างเดียว ควรทำกายภาพอย่างไร และการใช้ยางโบเมนข้างที่ไม่เกจะมีปัญหาหรือไม่ และคำตอบนะครับสำหรับคนที่มีนิ้วเท้าเกข้างเดียว สามารถทำกายภาพเหมือนกับคนที่มีนิ้วเท้าเกสองข้างได้เลยครับ และการทำกายภาพด้วยยางโบเมนสามารถทำได้ด้วยเท้าทั้งสองข้างเลยครับ ซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้อดึงรั้งนิ้วโป้งทั้งสองข้างมีความยืดหยุ่น และก็จะไม่ทำให้เท้าอีกข้างที่ไม่เกมีปัญหาครับ และหากท่านใดดูแล้วนะครับ มีคำถามนอกเหนือจากคำถามเหล่านี้ สามารถฝากข้อความไว้ได้ที่ Facebook หรือ LINE ได้เลยนะครับสำหรับ Facebook จะชื่อคลินิกรักเท้า และส่วน LINE นะครับ ก็ไปที่เพิ่มเพื่อน แล้วพิมพ์คำว่า @lovefoot ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ